สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบและห้องรองเท้าของเขา ชั้นมันจะโล่งๆหรือเปล่า เห็นชัดเลยนะ ให้ดูไปเลย เชียวตัน ที่ป้ายยาเพื่อนๆไว้ เราลืม แกะต่อ ขณะนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มเริ่มง่วงอีกแล้ว จะพลาดอีกไหม วันนั้นแกะพลาด ปกติผมไม่ค่อยจะพลาดกับการดูรายละเอียดรองเท้า กล่องสวยงาม วิน วิน นะสิบเอ็ด สี่สิบห้า สองเก้าศูนย์ ซี เอช เอ็น ห้าร้อยเก้าสิบเก้าหยวน หกร้อยหยวน หกร้อยหยวน หกห้าสามสิบ สามพันบาท แตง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  แตงแตงรองเท้าสีขาวอีกแล้ว ไปชั่งน้ำหนักกัน เชือกเม็ดมะรุมแบบรองเท้าซิ่ง เลขที่ออก สองหกห้าเก้า สองห้าห้า สองห้าเก้า สองห้าห้า ไม่หนักนะ หนักกว่า Evo เอส แอล นิดเดียว Evo เอส แอล เป็นรองเท้า Benchmark มาตรฐาน มีรู Runner Loop เรียบร้อยไม่ต้องเสียเวลาเจาะเอง ผมงงมากนะครับว่า พี บี หก ซึ่งเป็นรองเท้าแข่ง ไม่ยอมเจาะ น้ำหนักถือว่าทำมาได้ดีนะครับกับรองเท้าราคาขนาดนี้ น่ากลัว คือ รองเท้าแบรนด์ถ้าคุณจะเอา น้ำหนักแบบนี้อะไรแบบนี้นะฮะคุณจะต้องจ่ายเงินเยอะกว่านี้พอสมควร หลายคนดูถูกนะครับว่าเป็น รองเท้า กิ๊กก๊อกเป็นรองเท้าแบบ ไม่ได้เรื่องอะไรอย่างนี้นะอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับแบรนด์สูงสูงแบรนด์ระดับโลกโอ้ผมอ่านแล้วแบบ รู้สึกว่า เยอะไปหน่อย มาดูรองเท้ากัน บ่นทำไม ฮึบ สวยงาม แต่ความรู้สึกผมผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้ใหญ่มากเลยอะ จับ โอ้โห คือกลัวเขาไม่เห็นใช่ไหม เหมือน <coughs> คู่นี้เหมือนการประชดเลยอะ มันเห็นชัดๆมาก ไอ้สีแดงๆเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ลายนะครับ ตอนแรกผมดูในรูปผมนึกว่าลายมันเป็นปีกคาร์บ ปีกของแผ่นพลาสติกหรือแผ่น ที พี ยู หรือแผ่นไนลอน plate ข้างในมีบริเวณนี้นะครับเพิ่มความมั่นคงกันล้มนะด้านนอกแบบ ใหญ่ขนาดเนี้ยโอ้โห plate ใหญ่มาก เป็นรองเท้า plate นะบอกกันชัดๆตรงๆไม่ได้แอบแอบซ่อนๆแบบ Red Hare เก้า Ultra ยาง ไม่รู้เป็น ซี พี ยู หรือเปล่า ไม่ได้เขียนมาไม่น่าใช่เดี๋ยวนะ ไม่ได้เขียนตรงนี้เขียนวิน ยางค่อนข้างหนา นะประมาณหนึ่งมิลลิเมตรเศษ วัด ความหนากันเลย ฮึบ ด้านหลังเอ้ยด้านหน้าอยู่ที่สามสิบ ห้า ด้านหลัง อยู่ที่ ฮะ ไม่ใช่มั้ง อีกแล้วเหรอ สี่สิบ สามครึ่ง สี่สิบสามครึ่งสามสิบห้าดรอป เกือบแปด นะอะไรประมาณนั้น ลิ้นบาง บางเลยแหละแล้วก็แบบเป็นรูระบายเยอะๆผ้าเป็นเมช ออกแนวผ้านิดนึงนะค่อนข้างนุ่มไม่แข็งเป็นพลาสติก ฟังเสียง โทกาด ไม่ใหญ่มาก รู <coughs> ทั่วตัวเลยทีเดียวเขียนมาชัดเจนวิน เป็นอะไรที่แปลก โลโก้นักบาสอันเล็กๆแล้วโลโก้ <coughs> ทั้ง โลโก้ใหม่ ที่เป็นเหมือน เลขหกตะแคงหรือว่าโลโก้จีนไม่มีอะไรเลยนะหายหมด ข้างในเขียนวิน ถ้าไม่เห็นโลโก้นักบาสอันเล็กๆตรงนี้เราจะนึกว่าเป็นรองเท้ายี่ห้ออื่น ดู insole นิดนึง insole เดี๋ยวนี้รองเท้าจีนพัฒนาขึ้น ใช้ insole ปั๊ม นะบางคนเรียกส่วนมากเรียก insole กันแต่จริงๆภาษา รองเท้าเขาเรียกว่า sock liner นะครับอันนี้ เออ วัสดุดีนะ ประมาณนี้ หนาเท่าไหร่ออกมาดูเลย ห้ามิลลิเมตร เดี๋ยวหาว่าผมมั่ว ห้ามิล ประมาณนี้ ไม่ใช่แบบยุบยุบย้วยย้วย หรือเป็นฟองน้ำกากๆนะคนที่บอกว่ามันห่วยช่วยดูนิดหนึ่งโฟมเป็นโฟมเม็ด ชื่ออะไรจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยขึ้นให้ดู นะดูโฟม ดูความนุ่มอย่างแรกที่จับคือนุ่ม จะจับบีบตรงไหนแล้วเนี่ย นิ่มนะ ตรงนี้คือสันเต็มเต็ม นะครับ <coughs> ด้านใน กดไปนี่เจอสันนะเนี่ย แอบไปข้างในนะฮะ มีปีก ยาวมาถึงนี่เลยแหละแต่เขาแอบไปข้างใน โอ้เจ๋งนะ ทรงสวยงามนะครับ <coughs> แบบนี้แผ่นน่าจะเต็มแหละ อย่างมากก็คือขาดแค่ตรงนี้ นะขาด ไปประมาณแค่ช่วงปลายนิดเดียวช่วงปลายเท้า งอรองเท้ากันเลย เอาพูดตรงๆนะยังอ่อนกว่า Red Hare Red Hare แผ่นแข็งกว่านี้ไม่รู้เขาทำยังไงน่าจะเป็นแผ่นแบบมีสัน นะ Red Hare เก้า Ultra รองเท้า flex ได้พอสมควรนะไม่ได้แบบขืนเท้าจ๋าก็จะไม่ดึงลงมาก กลางเท้าเฉียวตันเขาปรับมาใหม่แล้วนะผมว่ามัน คอดน้อยลง ด้านล่างล่ะกว้างพอสมควร กลางคอดไม่มากมีปาดแบบนี้นะให้มันลดน้ำหนักไป ท่านท้ายวัดวัดเลยดีกว่า ปึ๊บ ส่วนที่กว้างที่สุด สิบเอ็ดจุดห้า นะครับกลางเท้าด้านล่าง ถ้าเอาตรงเฉพาะสีดำก็จะอยู่ที่ หกสิบแปด แต่ถ้ากว้างจริงจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ท้าย อยู่ที่ แปดสิบแปด โหเฮงดีนะ ลองสวมเลย ลิ้นมีกัสเซ็ตนะฮะมีแถบ ล็อกเท้าแบบปกติ ฟองน้ำค่อนข้างแน่น ไม่ใช่เรื่องแย่นะเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าถ้ามันนิ่มเกินไปมันก็จะล็อกส้นเท้าคุณไม่อยู่นั่นเอง รองเท้าตรงไซส์ไหม ตรงนะครับยาวไปสองมิล ถือว่าปกติเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ถุงเท้า ความมั่นคงดี ตรงกลางไม่ดันอุ้ง มีความนุ่มนวล พอสมควร ไม่ได้แข็งเป็นเขียง ยืนแล้วถ้ายืนทิ้งส้นเท้าจะเอียงออกข้างนอกเล็กน้อยนะไม่ล้มข้างในเลยรองเท้า ไม่มีอาการล้ม นะครับขณะยืน หน้ากดยุบไม่เจอแผ่นนะ แล้วก็ ไหล แน่นอนตามชื่อน่าจะวินคือ ลม น่าจะเน้นความว่องไวอ้าวลืมกระโดดซะหน่อย โฟมออกแนว นุ่มแน่นแต่ไม่ได้ ไม่ได้แน่นจ๋านะไม่เหมือนกับ ไม่ได้เหมือนกับ พี บี ซึ่งนุ่มมากนะ พี บี จะยุบได้เยอะนุ่มมากส่วน พวก อะไรดีเอ่อ X-Step จะแน่นกว่านี้นะแล้วก็ถ้าเป็นสามหกหนึ่งก็จะหนึบกว่านี้อันนี้มีความโปร่ง นุ่มนะ แล้วก็สู้มือซะด้วย กดง่ายกดยากกว่า พี บี หก นะแต่ว่าไม่ใช่รองเท้าที่แบบ แข็งๆอ่ะ อาจจะแข็งบ้างคือยางมันเต็มแบบนี้นะครับนวดนิดนึงให้ยางมันคลายตัวคือยางมันรั้งไว้แบบนี้มันจะรองเท้ามันจะงอยากนะ นิดหนึ่งก็คือ ถ้าเราอยากขี้เกียจไปนวดนะผมแนะนำนั่งอยู่บ้านยังไม่ไปวิ่ง ออกกำลังกายมือ แบบนี้ พอดีพอดีนะอย่าเยอะเกินเดี๋ยวรองเท้าเสียแผ่นเสียรูปได้นะครับการงอรองเท้าแบบ อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายแบบยูทูบเบอร์ทั้งหลายใน Facebook ในอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ แนะนำนะฮะในการ กดแล้วปล่อยให้มันเด้งไปเนี่ย เขาทำได้เพราะว่า ถ้าพังเขาก็ซื้อใหม่ แต่ถ้าเราทำพัง เคลมไม่ได้ด้วยนะ มีอะไรชอไงชอ ดูสิ ผมว่ามีสามสิบแปดอะ ถึงเปล่าไม่รู้ สามเจ็ดห้า สามเจ็ด กดไปโดนแผ่น สามเจ็ดห้า นะอ่ะเป็นประมาณนั้นแล้วกัน สามหกห้าก็มี เฮ้ยโง่เฮงดีนะเมื่อกี้ความกว้างอะไรถือว่าโอเคเลย สวยงามนะครับสำหรับเจ้า Wind สี่จุดศูนย์ ตอนแรกก็ตัดสินใจอยู่นะว่าจะเอา Wind สี่จุดศูนย์ ซึ่งเป็นรองเท้า แผ่นพลาสติก นะเราเรียกกันง่ายๆหรือแผ่นไนลอนหรือว่าจะเอา Wind สี่ Pro ซึ่ง เป็นรองเท้าคาร์บอนแล้วก็ มีเว้าตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยเน้นความมันเน้นความปราดเปรียวว่องไว กว่านะครับแต่นี้ก็ถือว่าผมว่าเป็นรองเท้าแบบออกแนวพวก lightweight daily นะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ รองเท้ามันเบามากขึ้น เยอะแข่งกันเบาเยอะนะอันนี้เมื่อก่อนถ้าสองร้อยหกสิบกรัม ในไซส์ผมเนี่ยจริงๆถือว่าเป็นรองเท้าที่เบามากๆแล้วนะสองร้อยหกไม่เกินสองร้อยหกสิบเนี่ยเบามาก แต่เดี๋ยวนี้คือแข่งกันน่าดูนะครับรองเท้าที่เบาคุณต้องแลกมาด้วยความมั่นคงที่น้อยลงนะการสวมใส่ที่อาจจะ ไม่กระชับ เหมือนรองเท้าที่มีอะไหล่เต็มๆนะบางทีการเบากว่ากันขิงกันแค่ห้ากรัมสิบกรัมอาจจะทำให้คุณ ใส่สบายน้อยกว่าล็อกเท้าได้แย่ลงมากกว่าถ้าคุณยอมเพิ่มน้ำหนักคุณอาจจะได้รองเท้าที่มันกระชับและเร่งความเร็ว ได้ทันใจกว่านะแล้วก็ มั่นใจนะครับแล้วก็มีการปกป้องที่ดีมีการรองรับที่ดีกว่าก็เป็นได้นะอันนี้เราพูดกันตามตรงเลยทีเดียว เดี๋ยวลองแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะกับ Qiaodan Wind สี่ จุดศูนย์ สวยนะราคาวันนั้นเท่าไหร่นะ สองพันหนึ่งร้อย นะกับรองเท้าซ้อมมีแผ่นเต็มๆเลยอะแผ่นถือว่าเต็มเลยนะเพราะว่าปีกออกมาอยู่งี้ก็คือเต็มประมาณนี้เลย เต็มจริงๆปื๊ด ลอง ไฟฉายหน่อยไหมไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ไม่เห็นนะ แทบไม่เห็น เห็นนิดหน่อย โอเคนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด subscribe เป็นกำลังใจกัน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กับมนุษย์ตะขาบ สวัสดีครับ